อืม อ่ะ ก็โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยเลยแล้วกันนะครับผมพบกับผมฮาชิโร่ซีเอชครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Rov เซิร์ฟเบต้าเวียดนามครับ ก็สำหรับวันนี้มารีวิวฮีโร่ใหม่นะ ที่น่าจะเข้าเซิร์ฟไทยในอีกไม่น่าจะต่อจาก ยู เอ เลยนะครับ ก็คือเหยียนนั่นเอง Y Y U A ป่ะวะ เอ้ยไม่ใช่นะมัน Y นั่น ยู เอ อะไรนะเหยียนอะมันอ่านว่าเหยียนนะ อืมตัวนี้นะ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะครับผม อืมสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะเป็นสาย ไฟเตอร์ Assassin ครับ อืมในเกมบอกว่าให้มันไปเป็นตัว jungle นะ อืม ก็น่าจะเป็นตัวป่าตัวใหม่ที่น่าจะโหดน่าดูนะ ผมก็อาจจะซื้อมาเล่นด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามารีวิว skill ของตัวละครของน้องเหยียนนั่นเองอ่าพูดยากนิดหน่อย มันชื่อมันจีนๆนะนะ โอเค อ่า เรามาดูกันที่ skill หนึ่งครับ อ่า เรามาดูที่ passive ก่อน โอเค passive เนี่ย มันจะเป็นการเก็บ stack จาก skill ครับ อ่า ทุกครั้งที่ใช้ skill อย่างนี้นะครับ จะมี stack ครับ อืม เมื่อครบสอง stack เอ่อ passive จะมีทั้งสองแบบครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดในตอนที่เราใช้ skill ครับ โอเค เรามาดูกันที่ skill หนึ่งครับ เอ่อ เดี๋ยวผมขอเอา passive ออกก่อนนะ โอเค เรามาพูดกันถึง เอ่อ skill ที่หนึ่งครับ skill ที่หนึ่งจะเป็นการปาดครับ เหมือนมาหลอดเลย แต่จะเป็นแบบไวๆนะ นี่เห็นนะ มันจะเป็นการปาดวงครับ คล้ายๆกับมาหลอดนะ เออ เมื่อเก็บ stack ครบครับ อ่ะ skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยจะมี passive stack ไม่เหมือนกันครับ อืม ไอ stack ตรงเนี้ยถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นของ skill หนึ่งครับ แต่ถ้าเป็นสีส้มแบบที่ผมทำตอนแรกนั่นคือของ skill สองครับ อืม ส่วนของ skill หนึ่ง passive จะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเราได้สีฟ้า อ่ะ พอเป็นเส้นสีฟ้าอย่างนี้แล้วใช่ไหมพอเรากระโดดครับ ทุบไป เห็นไหมครับ เอ่อ ฝั่งศัตรูจะลอยขึ้นครับ อาจจะประมาณ ศูนย์จุดห้า วินะ อืม ไม่แน่ใจนะครับผม โอเค ส่วน skill สองครับ เป็นการพุ่งแบบโค้งครับ ไม่ได้พุ่งตรงนะ แบบโค้ง โอเค เดี๋ยวซึ่ง skill สองมันก็มี passive ของมันเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวรอ skill สองรี cooldown แป๊บนึง อืม โอเคครับ จะเป็นสีส้มครับ อ่า ซึ่ง passive อันนี้ก็คือพอเราจะตีไปอีกครั้ง skill สองจะรี cooldown ครับ ประมาณนี้ อ่า แต่จะไม่เก็บ stack นะครับผม ไอครั้งที่เราเอ่อใช้ passive ครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวเราทำให้ฝั่งมีน่าเป็นอมตะก่อนนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เราสามารถเก็บ stack กับอากาศได้นะ โอเค แล้วก็ฟัน เห็นไหมครับ มันจะไม่เก็บ stack นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ ส่วน ultimate ultimate จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบของ skill หนึ่งกับ skill สองครับ อืม แล้วก็น่าจะเพิ่มพลังด้วย แถมยังมี skill ในการทำซีซีประมาณนี้ โอเค ส่วน skill หนึ่งกับ skill สองจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่า skill หนึ่งจะเป็นการตีสองครั้งแทน skill สองอ่า จะเป็นการสไลด์เหมือนเดิมครับ passive ก็ใช้ได้นะครับในตอน ulti มันจะเหมือนกับเอมิลี่ตอนเพิ่มพลังนะครับ อืม ประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดแบบไม่มี cooldown แล้วกัน โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ โอเค ประมาณเนี้ย อืม ก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะ ไม่มีอะไรมากครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปสู่ในเกมกันเลยครับ เกมที่ผมเล่นนะ แต่ก่อนแต่ก่อนที่จะเข้าไปครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกอะไรหน่อยนะครับ คือผมเนี่ยไม่สามารถเล่นในโหมดเอ่อ ห้าวี ห้า แบบออนไลน์ปกติได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะเชิญคนทั่วโลกมานั่งเล่นกัน ก็คือเชิญในเซิร์ฟนั้นอะมาเล่น แต่ในรอบนี้มันมีแค่สี่คนที่มาเล่นด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็แบ่งเป็นสองทีม แล้วก็มีบอทอีกสามตัว ซึ่งถ้าผมแพ้ยังไงก็ขออภัยนะครับผม แต่เพราะจะเป็นการรีวิวเฉยๆ ก็เลยไม่ได้ เอ่อคิดอะไรมากนะ ฉะนั้นก็ทุกคนดูแค่รีวิวเพื่อตัดสินใจว่าตัวน้องเนี่ยโหดไหมที่จะเอามาเล่นนะครับผมและดู skill นะครับ อืมผมอาจจะทำ damage ได้ไม่ดีนะ แต่ฝั่งตรงข้ามมีเหมือนกันนะครับผมแถมยังออกของต่างกันอีกนะครับ อืม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ let's go
อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมฮาชิโร่ซีเอชครับ วันนี้อยู่กับเกม อาร์ วี กันนะเช่นเคย ก็วันนี้มาเล่นตัวใหม่นะ ชื่อว่า Yan นั่นเอง เป็นตัวสาย ไฟเตอร์ เอสซาซิน นะ ผมอาจจะพูดในรีวิวไปแล้วแหละ ไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะ อันนี้ผมต้องสร้างห้องเล่นนะครับ เพราะอาจจะมีอันนี้มีเจอคนอยู่แค่สี่คนนะ อืม ก็จะมีคนอยู่แค่สี่คนอ่ะ เดี๋ยวผมขออัพเป็น skill หนึ่งก่อนละกัน คราวนี้ผมจะออกเป็นดาบแดงนะครับผม อืม โอเค อืม เอ ไอ นี่มันก็แย่งป่าเราสนุกเลยเมื่อกี้ เอ ไอ อาร์ วี จริงๆ อาจจะอันนี้เป็นการแค่ test skill ตัวละครให้ดูนะครับผม ตัวนี้สวยมากเลย อืม โอเค สวยงามครับ อืมกลับบ้านนิดนึงนะ เกมนี้อาจจะจบไวหน่อยนะอืมเล่นไวๆนะไม่ได้คิดแล้วอืม สำหรับตัวใหม่เดี๋ยวผมก็คงพูดไปแล้วแหละ ว่า skill มันจะเป็นการเก็บ stack นะแต่ stack อยู่นานขนาดไหนก็ได้นะครับ อืมแต่ผมขอขึ้นไปข้างบนหน่อย เลนบนรู้สึกว่ามี ประเด็น โอ้โหตายก่อน กดใช้ skill เลย แรงเกิน อะไรก็จะมาช่วย อืม โอเค skill ถือว่าใช้ยากอยู่พอสมควรนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เกมนี้ผมจะเล่นแบบเดียวเลยนะคือตายก็คือตาย แพ้คือแพ้นะเพราะอันนี้ไม่แค่รีวิวตัวละครเฉยๆอืม แล้วก็เกมนี้มีแต่บอทนะบอทเยอะมาก อืม บอทตั้งหกตัว <laughs> วิ่งกันจั่นเลย แล้วก็ผมก็ฟาร์มไม่เกิดด้วยเพราะว่าลูกมันล่อป่าผมซะหมดเลย แต่ถือว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่โกรธจัด เพราะมันก็คือบอทอะจะให้ทำอะไร เราก็ไปนี่ไม่ได้ เนาะ อืม ใจเย็นใจเย็นนะเรานะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุก อาจจะมีกระตุกนิดนึงนะเพราะมันเป็นเซิร์ฟนอก โอ้ลูกล่อป่าเราทั้งหมดเลยทำตัวยังกับไอ้นี่เลย เซิร์ฟบ้านเรา นี่ครับตัวใหม่ โอเค โอเค อืมเรื่องตีก็ไม่ต้องถามนะครับบอทนี่โอ้มาแย่งป่าผมสักเกมเลย
You have defeated an enemy.
อืมโอเค โอเค เดี๋ยวเข้าไทยปั๊บเดี๋ยวผมค่อยไปฝึกเล่นนะครับผม ผมเซิร์ฟ beta นี่เล่นไม่ได้เลย อืมมัน lag ด้วยแหละ
An enemy has been defeated.
โอเค
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเรามีเวลาเราเอาป้อมมั่งดีกว่าเออ เรายังไม่ได้เอาบ้านเขาเลย
Kill. Enemy onslaught.
สู้ไม่ได้เลย เพราะว่าดูดิบอทเรามันแย่งบ้านเราหมดเลย
Enemy legendary.
อ่า
Double kill.
สู้ไม่ได้เลย <laughs> ฮ่าฮ่า เออ แต่สำหรับผมผมว่าสายขวานก็ดีนะตัวนี้ เพราะตัวมันก็ถึกอยู่ในระดับหลอดสามเลย อืม ประมาณนั้น
Double kill. Triple kill. Onslaught.
ไม่มีเวลาฟาร์มเลย <laughs> บอทเก็บไปหมดเลยอ่ะ ป่าแดงนี่เราไม่ได้มาเลยเนี่ย เอาให้เพื่อนดีกว่า เพื่อนมันได้ใช้แน่นอน เราไม่ได้ใช้หรอก เราโดนฆ่าตายก่อน อืม โอเค นี่นะ skill เราขวานก็จะประมาณนี้ครับ เก็บ passive อ่ะ เดี๋ยวเราใช้ passive อันที่สองบ้าง นะครับผม โอเค เพราะว่า cooldown มันไวนะ หนึ่งจุดสอง
Dark Slayer has been defeated. An ally has been defeated.
ยาตายหมดเลย
You have been defeated.
น่าจะแพ้นะ อืม แพ้แล้วแหละ นะครับผม
Enemy double kill.
อือหือ อื้อหือ เซียนเลย เซียนเลย
Enemy triple kill.
ทำเป็นเซียน
Bloodbath. Your tower has been destroyed.
โอเคครับแพ้ มา ก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม อืม ก็เป็นไงบ้างครับ ก็สำหรับตัวละครตัวใหม่นะ ใครที่ เอ่อ อยาก จะ เล่นนะ ก็ สามารถมาเล่นก็ได้นะครับผม อืมสำหรับตัวใหม่ในเซิร์ฟ beta นะ ก็ผมไม่มีเดี๋ยวผมก็อาจจะทิ้งลิงก์โหลดเซิร์ฟ beta ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็สามารถไปโหลดกันได้นะ อืม สำหรับ RoV เซิร์ฟ beta เวียดนาม แต่ผมไม่สามารถเข้าห้องเล่นได้นะ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามีเวลาเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะ อืม โอ้โห ดูสกอร์ฝั่งตรงข้ามเขาสิ อ๋อเขาใช้ Spear of Longinus นะครับผม อืม โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย